เรียบร้อยครับผมกบยางแบทเทอร์ โอ้ปลากระส่งจริงด้วยโอ้ย โอ้สวยเลยครับกบยางแบทเทอร์ นี่ครับผมโอ้ย ลายสวยเลยอะนะ ปลากระส่งคงจะต้องปล่อยนะครับ <laughs> เอายางรู้สมังก่อนเลย นี่ครับผมกบยางแบทเทอร์ของเจ้าเอิร์ธนะครับปลากระส่งตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ โอ้ ปลากัดครับ วัดขึ้นมาเป็นถุง อะไรนี่ โอ้ย เข้าท่า เหยื่อตอดตายใบครับผมอุ้ยอุ้ย อุ้ย เหยื่อตอดตายใบรถครับผม โหเหยื่อล่นกัดเลย เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยหุยตัวดีด้วย <coughs> เนี่ยครับผม นานะที่ได้รางวัลเหยื่อต่อตายใบรถไปนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าผาจะไม่กัดผมบอกได้คำเดียว ถ้ามีตัวกัดแน่นอน สวยเลยตัวนี้ ก็เป็นไม้เดิมนะครับผมไม้แปลงผัก ที่ว่า ผมเคยเข้ามาได้ตัวแล้วก็เจอน้องที่เคยเก็บเหยื่อให้ผมผมก็ให้ PE เข้าไป เหยื่อต่อตายใบรุดครับตัวนี้สวยครับผม กัดใต้น้ำเลยไม่ระแวงด้วยแจ๋ว ลองดูครับ ไม้สวยไม้สวย โดนครับผม กบยางแบทเทอร์แต่เช้าเลย โดนแล้ว ไม้แรกเลยครับไม้เดียวเลยครับไม้แรกเลย กบยางแบทเทอร์ครับผมเช้าเช้าแต้มแรกไม้แรกด้วย โอ้ย ลงคอครับผมกบยางแบทเทอร์ของน้องเอิร์ธนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้สีม่วงครับ กบยางแบทเทอร์ยืนตีเมื่อปากกัดเชย เรียบร้อยครับโดน กัดใต้น้ำไปตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ นะครับปลาเค็มครับผม นี่กบยางแบทเทอร์ครับเต็มคอเลยตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ยังเต็มคอเลยนะครับผม นี่ครับผมกบยางแบทเทอร์สีม่วงอีกแล้ว ใหม่เดิมนะครับผม <laughs> เนี่ยครับ <coughs> แต้มสองแล้ว